Hello anyone สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ Gifsy จะไปตามโพสต์ที่เป็นกระแสไวรัลอยู่ในกลุ่ม Facebook กลุ่ม Life After นะคะ มันจะเป็นจุดจุดหนึ่งที่อยู่ที่ Santopany ก็คือ ของโพสต์ของคนนี้นะคะ คนนี้ ใช่ Gifsy ก็ไม่รู้ว่า Gifsy จะไปถูกไหมนะคะ ไม่เคยไปมาก่อนเหมือนกัน ก็เดี๋ยวเราลองไปกันดู โอเค let's go โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ Resin Port แล้วนะคะ ตามคลิปที่ดูก็อยู่ประมาณนี้ไหม ตรงแถวๆนี้ไหมอะ น่าจะใช่นะ ลองไปกันดูค่ะ Baby take my hand, I want you to be my husband. Just you're my island man, I love you 10,000. Gifsy ชอบกราฟิกของเกมนี้นะ มันสวยดีอะ แต่ตอนนี้คือโทรศัพท์ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วอะ ปรับภาพสูงๆไม่ได้แล้วอะ แหลกมาก แล้วคือแบบว่าพอไปเล่นภาพต่ำอย่างเงี้ยแบบมันก็ไม่ได้อารมณ์นั้นอะ พอไปเล่นภาพต่ำแล้วภาพมันไม่สวยมันก็ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยได้ feel ที่แบบน่าเล่นอะ โอเค ถึงจุดนี้แล้วแล้วไง ไปไงต่อ ตรงนี้ปะ แถวแถวนี้ปะ ใช่ไหมอะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง บันได มีคนทำบันไดไว้ นี่ไง มีคนไปก่อนหน้านี้ แล้วเขาก็สร้างบันไดเอาไว้ตรงนี้ โอเค อ่ะ กดไลค์ให้เขาหน่อย เขาอุตส่าห์สร้างไว้ให้ อึ๊บ เป็นการขึ้นบันไดที่ลำบาก อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเกือบตก โอเค แล้วไงต่อ ช่องนี้เหรอ ช่องแคบมาลาการนี่ใช่ไหม ใครแชทมา กิฟซี่ขออนุญาตไม่เปิดอ่านนะคะ <laughs> เดอะโป๊ะ ไป แล้วก็วางมอไซค์แล้วก็ไปกันค่ะ ไปแถวแถว ประมาณแถวแถวประมาณนี้ ตรงนี้ไหม โอเค ไปกันค่ะ เอ้ย โอเค เห็นทะเลแล้ว เฮ้ย กิฟซี่มาถูกด้วยนะทุกคน แล้วไงต่อ ไปตรงไหน เราต้องดำจุดไหนอะ มันต้องว่ายจุดไหนไปอะ เดี๋ยวนะ ว่ายจากตรงไหนอะ ตรงนี้ปะ ใช่ไหมอะ ประมาณนี้เหรอ ประมาณตรงนี้เหรอ ถูกปะเนี่ย โอเค มาร์คประมาณนี้ ใช่ไหม หรือตรงนี้ หรือตรงนี้ ลองไปดู โอเค ไปกันค่ะ เราจะพาเธอไปดำน้ำดูปลาการ์ตูน ชูบิดูวา จะพาเธอไปโตขึ้น เอาให้หมดแรง ชูบิดูวา อาบแดดจนผิวกลายเป็นสีทอง ชูบิดูวาอาอาอา ฉันจะพาเธอไป เฮ้ย นี่เราเข้าเขต Santopany แล้ว ทุกคน แล้วไงต่อ เราก็ว่ายขึ้นข้างบนใช่ไหม เฮ้ยเราดำน้ำลึกเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะขึ้นผิวน้ำได้ โอเค ไหนอะ อยู่ตรงไหนอะ ไหนอะ ไม่เห็นจะเห็นมีเกาะกลางทะเลเลยอะ เดี๋ยวนะ กิฟซี่มาถูกปะเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ไม่เห็นมีเกาะเลยอะทุกคน มันใช่ปะวะ มันใช่ปะเนี่ย เฮ้ยทุกคน กิฟซี่หลงอะ กิฟซี่หลงอยู่กลางทะเลอะ แล้วอยู่ส่วนไหนของทะเลวะเนี่ย ก็มาตรง mark แล้วนะ นี่กิฟซี่ก็มาตรง mark แล้วนะ ทำไมอะ ไม่เห็นมีเกาะแบบในคลิปที่เขาทำเลยอะ นะ หาวิธีก่อน อยู่ตรงไหนเกาะอยู่ไหนอะ ไม่เห็นเจอเลยอะ โอเคดำน้ำลงไปไหม เอ้ย นี่ไง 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 ใช่ไหม เอ้ย นี่ไง ตรงนี้ไง เอ้ย ต้องดำน้ำลงมาข้างล่างเหรอ ถึงจะเห็น หรือยังไง หรือกลางคืนมันมืดเกินไป กิฟซี่ก็เลยมองไม่เห็นหรอ นี่ไงอยู่ตรงนั้น โอเค เฮ้ย กิฟซี่มาถูกด้วยนะ และ มันก็เป็นแบบนี้จริงๆนะคะ แบบว่า พอมีคนก็จะมีสิ่งก่อสร้างตามมา structure เยอะมาก structure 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 วะ เออ นั่นแหละ <laughs> เออ ดูดิ คนสร้างกันเต็มเลย ลบทิ้งได้ไหม ขอลบทิ้งได้ไหม มันช่างแบบ บังทิวทัศน์เหลือเกิน เดี๋ยวกิฟซี่พาวิ่งดูรอบๆนะคะ นี่ใครอ่ะ theater ออฟไลน์ เขามานั่งออฟไลน์อยู่ตรงนี้ โอเค อ่ะ มีจุดกลับฮอ มีจุดเกิดด้วยเหรอ เกิดตรงนี้ก็ได้เหรอ กดเกิดตรงนี้ได้เหรอ แบบ warp เลยเหรอ ไม่ต้องทำ bug ตามมาแบบนี้ใช่ไหม เออ สวย It's so beautiful place เดี๋ยวนะ แล้วก็ ถ่ายตรงนี้ได้ไหม ลองถ่ายรูปตรงนี้ดู เอ้ย มันมีจุดตัด ตรงนี้ ตกไปจะตายไหม ไม่ตายหรอก เราว่ายน้ำเก่ง โอเค ร้อนมากเลยอ่ะ so hot มากเลยอ่ะ Stepmother you are so hot <laughs> โอเคไปหาที่ถ่ายรูปกัน อันนี้ก็สุดทางแล้ว นี่คือสุดทางตรงนี้ ต้องถ่ายรูปตรงไหน ตรงนี้เหรอ แต่มันเห็นเสาอ่ะ ไปลบเสาทิ้งได้ไหม เออ แสงอยู่นี่ นี่ก็คือกลางคืนนะคะ กลางคืนกลางวัน สวยอยู่นะ ดูพื้นน้ำดิ เดี๋ยวนะ ลบเสาทิ้งก่อน you I ขอลบเสา you นะ I'm sorry นะ โอเค ลบทิ้ง ลบทิ้ง มันเกะกะ มันบังทิวทัศน์ไออ่ะ เออ สวย วิวสวยอ่ะ เห็นเสาอีกแล้ว ขยับขยับหน่อย เอ้ย สวย เฮ้ย มันสวยมากเลยอ่ะ สถานที่นี้อ่ะ ใครเป็นคนค้นพบอะอยากรู้ อ่ะพายุมา พายุมาจ้า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวกิฟซี่ไปนั่งรอพายุไปก่อน นั่งรอให้พายุไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปถ่ายฝั่งนู้นดีกว่า อุ๊ย อุ๊ย มีคนตาย ผู้ชายตายแล้ว มาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปตรงนี้ดู เอ้า ไม่มีลบ structure ได้ด้วยเหรอ อ๋อ ตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่ คือถ่ายรูปสามารถลบ เอาแบบเหมือนที่เราลบหมา ลบโดรนออกจาก กล้องถ่ายรูปของเราอย่างเงี้ย มันก็ลบ structure ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เพิ่งรู้เนี่ย I'm sorry นะ you I'm ลบ structure you ไปก่อนหน้านี้ I ไม่รู้ว่ามันสามารถซ่อนได้จากกล้องถ่ายรูปอ่ะ ลบของเขาไปเรียบร้อยแล้วอ่ะ ถ้าเขามาดูคลิปนี้นะ you I'm so sorry นะ I'm delete your structure. I don't know before new update is can delete structure from camera. I'm sorry นะ เขาจะด่าไหมอะ ไม่ด่าหรอก ไอขอโทษเขาไปแล้ว <laughs> ชื่อเขาชื่ออะไรวะ <laughs> โอเค เอ้ยมันสวย สวยมาก ชอบ ไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมกิฟซี่ถึงมาคนเดียว เพราะว่ากิฟซี่ไม่สามารถหอบ husband ทั้ง100คนของกิฟซี่มาด้วยได้นะคะ แล้วก็กิฟซี่ไม่สามารถเลือกใครคนใดคนหนึ่งมาได้นะคะ ไม่งั้นคนอื่นๆก็อาจจะน้อยใจก็ได้ เพราะฉะนั้นกิฟซี่ก็เลยมาคนเดียว โอเค กลับบ้านกัน ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาชมคลิปของกิฟซี่นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กิฟซี่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ถึงแคมป์แล้ว ในที่สุดกิฟซี่ก็สามารถไปได้นะ เอ้าชาโจ ฮัลโหล ชาโจ โอเค บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ